พูดใส่ไมค์เอาใหม่ลูก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอาชิระเทพสุข วันนี้ผมจะมาอ่านนิทานเรื่องกระจิบไปเที่ยวสวนผลไม้ กระจิบจิบจิบกับกากางปีกขยาดีใจดีใจ พ่อบอกจะพาไปเที่ยว บินตรงบินเลี้ยว ไปสวนผลไม้ ดูดูทุเรียนลูกนั้นหวานหวานมันมันถูกใจถูกใจ ดูดูมังคุดลูกนั้น อมเปรี้ยวอมหวาน ถูกใจถูกใจ ดูดูมังคุดลูกนั้นฉ่ำฉ่ำหวานหวาน ถูกใจถูกใจ ดูดูเงาะแดงพวงนั้นร่อนร่อนหวานหวาน ถูกใจถูกใจ อิ่มจนพุงกางเพลิดเพลินพากันเดินเดินเก็บจากต้นใหญ่ คาบส้มฝากแม่ที่รังแหม น่ารักจังถูกใจถูกใจ นิทานจบแล้วครับ ขอบคุณครับ